สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่
อะไรเนาะคุณลุงชี้อะไรคะนี่
สวัสดีค่ะคุณลุง
นั่งบนตอไม้
รถต้นนี่เลข
ไหนอะไร
รถ
อุ้ยย้อนแสงจังเลย
เลขอะไรคะ
เดี๋ยวมาทางนี้
ได้มาจากไหน
มาทางนี้อัน
9145นี่
อะไรนะลุงหนู
เห็นไหม
9145
ได้ยินลุงพูดว่าอะไรนะ
9145
คืออะไรคะคุณลุง
คือเลขมันมาจากรถมาจากกรุงเทพว่ามันสตาร์ทไว้มันก็ขึ้นมาไหว้หลวงปู่มันก็ดับมันเอง
บ่
ดับก็สตาร์ทไม่ติดเอาช่างมารถเอามาพ่วงมันจะติด
บ่ แบตหมดบ่
ไม่รู้
อ๋อ ทะเบียนจากกรุงเทพเลย
ในกรุงเทพ
ไม่มีที่เขียนหรอคะก็เลย
มีที่เขียน
คุณลุงบอกเขียนลงนี่
ใครว่าเขียนไว้ จานเนาะ
นี่บ่
นี่ห้านี่ห้าเลขห้า
อันนี้เลขห้าบ่โอ้เลขห้าจางๆ9145
ไม่ได้ทำทะเบียนกุญแจเขาเรียนอะไรก็ไม่ได้ถาม
โอ้อันนี้แค่ทะเบียนรถเนาะ
ลืม ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถเลข9145รถมาดับ
เท
ที่กระท่อมละกระท่อมอะไรนะ
กระท่อมสูงค่ะ
ซ่องสงของหลวงปู่สวง
ท่อมสูงเขาเคย
กระท่อมสูง นี่ก
บ้านจะบอก
มาไหม ลุงเขาเคยมาไหมคะ
ระท่อมสูง
ไม่เคยมาหรอก
ครั้งแรกเลยบอกที่เขามา
ครั้งแรก
แล้วก็ดับเลย
ดับ
โอ้หลวงปู่จะให้ตัวนี้ละมั้ง เนาะ
แล้วมันก็นั่งอยู่ตัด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 เขามาไหว้หลวงปู่เสร็จเขาก็นั่งนี่มันก็ดับไปเลยนะ
บอก
ต้องเรียกช่างมาเลยใช่ไหมคะ
เรียกช่างมา
เรียกช่างมาท่านได้แต่งไหม
ฮะ
ท่านได้ดูให้ไหมล่ะ
ไหนไม่ยินนะ
อะไรนะแม่
ไม่เรียกช่างมาได้ดูให้ไหมแล้วมัน
นะครับในดูอยู่ดูกับมัน
อ๋อเรียกช่างมา
เอารถเขาพ่วงด้วยก็เอา นี่มันติดจะได้ไป
ก็เลยติดอะไรไปโอ้แสดงว่า หลวงปู่ให้ตัวนี้แน่นอนเลยเนาะ
นะ
9145
9145
4ตัวตัดเล่นเอา
ตัดเล่นเนาะ
ครับนี่914เนาะกับ145อย่างนี้นะ
จ้ะก็มีแค่นี้นะลุงเนาะ
จ้า ก็มี4ตัว
เขียนไว้ที่ตอไม้ด้วยนี่
9145
914 1
ปืนหลวงปู่ด้วยนี่
ปืนหลวง
1 4 5
ผ้าไม่ค่อยชัดเนาะ แสดงว่า ผ่านหมด
ขาดหมด
ผ่านหมด โอ้ย้อนแสง ย้อนแสงมากเลย มาจากกรุงเทพ
ใจมากเลย
มาจากกรุงเทพแวะมาไหว้
ไหว
อินดี้เห็นไหม
อินดี้มาไม่ทัน
อ๋อไม่ทันบ่
มาไม่ทันแล้วตอนกลางวัน
มาเมื่อตอนกลางวัน
อ๋อมากลางวันบ่อ๋อไม่ทันนึกว่าทีมงานเรามาทัน
เที่ยง
ไม่ทันเลยเนาะ
มาไม่ทันแล้วคุณลุงก็บอก
อ๋อลุงบอก
จ้ะคุณลุงก็บอก
อืม
ว่ารถมาไหว้หลวงปู่
เราก็สตาร์ทเครื่องไว้ก็ลงมา
สตาร์ทเครื่องไว้แล้วก็ลงมาไหว้
นั่งตัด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  รถ
แล้วมันก็ดับไปเลย
แล้วก็ดับไปเลย
แสดงว่าหลวงปู่ไป
ไปปิด
ปิด
ปิด
บ่
นี่ปิดแน่นอน
ปิดแน่นอนเนาะ
ปิดแล้วสตาร์ทไม่ติดเนาะ
จ้ะ
แล้วเอาช่างมา
นี่แหละ
พ่วงว่ามันติดไฟมันได้ไฟ มันไหวแล้วก็ไฟได้ไฟ
อืม ศาลาจะเสร็จแล้วนะลุงเนาะ
ยังไม่เสร็จดอก
โอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
ศาลา
แต่ว่ายังเหลือพื้นอยู่เนาะ พื้นยังไม่ได้ปูพื้นเลย
ยังไม่ได้ปูพื้นนะคะ
เราก็เลขฐานผ่าเยอะฐานผ่าเก่า
ฐานพระก็94
49 หรือ94อาจจะมา59 594
ฐานพระที่ไหนคะ
ที่อัญเชิญ
พระกำลังจะมาเดินทาง
ที่ กำลังจะมาถึงยังคะแม่
อ๋อ
โชคชัย
อ๋อโชคชัย
ใช่ ฐานพระที่จะมาไว้ที่
ที่หนองหลวง
วัดป่าหนองหลวง
มันตรงกันกับตัวนี้ป่ะแม่
เลขอะไรนะคะฐานพระ
โอ้
หน้าตัก 49อาจจะมา549ก็ได้
หน้าตัก49
โอ้ตัวเดียวกันกับตัวนี้นะ
นี่
นี่ตัวเดียวกัน
สอบไปก็
หน้าตัก 49
เลย
549 แล้วกัน
ฐานพระ
เพราะว่า45มันไม่ค่อยจะออกนะ
จ้ะ
อาจจะมาตัวเดิม
อืม
พระมนาม 5นาม
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมา
9
จ้ะ กลับไปกลับมา
เลขบรรทุกมา737
เลขรถบรรทุกมา737
ศาลา ศาลานะคะที่สร้าง กับทีมงานเรา <laughs> ทีมงานเราประชาสัมพันธ์เนาะลุงเนาะ
จ้ะ
แอดมิน ไม่ได้มา <laughs> มัวแต่งานศพบ้างอะไรบ้าง
มาถึงก็หลังคาเต็มหมดแล้วนะคะเหลือนิดๆหน่อยๆแล้วก็
จ้ะ ดีใจไหมคะคุณลุงนี่
ฮะ
ดีใจไหมคะ
เหลือแต่ปูพื้นนะคะ
โอ้ก็ดีใจมากๆนะขอบคุณ FC ทุกๆคนแหละ <laughs> ได้มาช่วยเนาะ
โอ้ แอดมินของเราเนาะ
แอดมินของเรา
ทีมงานของเรา
สัพยาครบ ครบเอมินแหละ <laughs> ทุกเอมิน
จ้า
สายบุญเนาะ
สายบุญ
เอ๊ะลุงทำไมต้องมัดอันนี้นี่ทำไมต้องมัดรูปเหล็กกันเลย
มันเดียวนั่นเสา ก่อนต่อตาต่อเติมนะ
อ๋อเสาต่อเติมมัดไว้นานแล้ว
อันนี้เป็นจีวรหรือเป็นอะไรคะ
จีวร
ไม่
เป็นอะไรคะ
อ๋อไม่ใช่จีวรเหรอ
ธงยาง
ไม่ใช่สายมัดนะคะ
นี่ นี่
นั่น
จีวร
9
อันนี้ไฟ
ไฟที่จุด
ที่จุดให้กับหลวงปู่เนาะไม่มีวันดับอันนี้คือยา
จ้ะ เป็นยาหรือกาต้มน้ำ
ไม่ น้ำต้มกินกาแฟ
กาแฟ
หรือกาแฟ
อ๋อน้ำต้มกาแฟนะคะ คุณยายไปไหนคะคุณลุง
โอ้ยไปไหนนู่นยายขยันมากเลยไปไหนก็
อ๋อยายไม่มีวันหยุดเลยเนาะ
ไปหา
ยายไป
ถอนยาถอนอะไรก่อน
ถอนหญ้าข้าว
ค่ะ คุณลุงก็บอกว่าดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้โดมนะคะ องค์หลวงปู่นะคะกระท่อมก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ใช่ค่ะกระท่อมยังอยู่เหมือนเดิม
จ้ะ แต่ก่อนก็เป็นกระท่อมสูงเนาะ
ใช่ค่ะ
มีบันไดด้วยแอดมินได้เห็นอยู่แต่ก่อน มีบันไดสูงๆขึ้นไป
อืม
ทีนี้ก็มีผู้โชคดี
เขาบริจาคมาเนาะ
บริจาคมาแล้วก็สร้างตัวนี้ให้มีที่นั่ง
มีที่นั่ง
จ้ะแต่ก่อนเนาะ
มีบันไดใหม่
จ้ะแล้วทีนี้ก็ แขกไปใครมาก็ไม่มีที่นั่งก็เลยต้อง สร้างอะไรนะสร้างศาลา
ศาลา
จ้ะ พอดีทีมงานของเรานี่แหละ เนาะ พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ใจบุญ ผู้ใหญ่ใจดี
<laughs> พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
อ๋อพี่ใหญ่ของเรา
จ้ะพี่ใหญ่ของเรานี่แหละ
ได้ประชาสัมพันธ์เนาะ
จ้า
แล้วก็ได้ ใจผู้ใจบุญบริจาคมาช่วย
จ้ะร่วมนะคะ
ร่วมกันนะคะ ได้ออกเป็นรูปเป็นร่างนะคะศาลาใหญ่กว้างนะคะ
ศาลาใหญ่มากเลยเนาะกว้างนะคะ พอใกล้จะเสร็จแล้วแอดมินว่ามันกว้างนะ
ใช่ค่ะ กว้างมาก
แต่ว่าฝั่งนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
แต่เหลือนิดนึง
นี่ นิดนึงฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
ต่อเทิบไป
แล้วก็เหลือปูพื้นนะคะ
ปูพื้น
เหลือปูพื้นศาลา
จ้ะ ทีนี้ก็แขกไปใครมาเนาะ
ค่ะ
FC ท่านใดอยากมาก็มาได้เด้อนะคะที่
มาได้ค่ะที่กระท่อม
กระท่อมสูงนะคะพิกัดนะคะกระท่อมสูงบ้าน จบก เนาะ
ใช่ค่ะ
ตำบลตะวังอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะคะโอ้โห
อุ้ยจิ้งจก
จิ้งจกอยู่บนหัวหลวงปู่
จิ้งจกอยู่บน นี่ไปแล้ว
นู่นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่ทันจิ้งจกนะคะเมื่อกี้
นี่อยู่ในคาง ไปอินดี้อินดี้ไป
ไหน
อยู่ในคางหลวงปู่
อยู่ตรงข้าง
อยู่ตรงคางนี่เดี๋ยวแอดมินพาไปดูเด้อนะคะท่านผู้ชม นี่ไม่เคยเห็น
อยู่ตรงข้างหลวงปู่
โอ้ยมีสองตัวอินดี้
ไหนตรงไหนบนหัวด้วย
นี่ อยู่บนหัวด้วยอุ้ยขนลุกเลย
บนหัวด้วย ดูค่ะ ดูจิ้งจก
นี่ นู่นไหนอีกตัวหนึ่งไปอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ จิ้งจกนะคะจิ้งจก ทุกคน
จิ้งจกอยู่ในบนในคางหลวงปู่ไม่ยอมไปไหนเลยนะ
ทางหลวงปู่ไม่ยอมไปเลย
ตัวนี้ไม่ยอมไปไหนเลยดูอินดี้
แปลก
แปลก เนี่ย
ทุกทีไม่เคยเห็น
จิ้งจกก็7ไหม
จกก็7
7 8 7 9ไหม ปู่ 8
7 ปู8
ปู่8ปู่ 9อ่ะ
ปูทำมือแบบนี้5 7 8 5
เนาะ
ใช่ค่ะ
นี่
แก้ม
เอ๊ะปู่ให้ปริศนาบอก
ปูให้ปริศนาหรือเปล่า
นี่ดู
สองข้างเลยจิ้งจก
เอ๊ะปู่ให้ปริศนาด้วยเนี่ยเชื่อไหม ไม่เคยเจอนะเนี่ยวันนี้นะมาแปลกมากเลย
ปริศนา คู่หรือเปล่า